สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายนะครับ ทุกๆประเทศนะครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันตอนเย็นนะครับ ที่เกาหลีตอนนี้ทุ่มครึ่งพี่น้อง มาพ้อกันยามมื้อแลงนะครับ <laughs> มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องชมวิวพี่น้อง สิพาพี่น้องชมวิวตอนทุ่มครึ่งของประเทศเกาหลีนะครับ โอ้พี่น้อง ฟังพุ้นมีฮอดลุงนะครับ ลุงกินน้ำ มื้อนี้ฝนตกครับ เบิ่งพี่น้อง ฮอดลุงกินน้ำบัดนี้นะครับ ชมวิวยามมื้อแลงเนาะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ ผู้ใดกดติดตามก็ขอบพระคุณหลายๆครับ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ FC ที่ติดตามนะครับ เบิ่งพี่น้องนกเป็ด พุ้นน่ะ ใหญ่หลายคักครับ นกเป็ดพี่น้องเนาะ ก็ตัวใหญ่เลยพี่น้อง นกเป็ดครับ โอ้ หลายคักพี่น้อง มันลงมาอยู่ข้างล่าง ปีนี้บ่ทันได้กินนะครับ <laughs> โอ้ กล้องสั่นพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณนะครับเด้อ FC ที่ติดตาม กดติดตามครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ เรื่องสิพาพี่น้องชมวิวยามมื้อแลงพี่น้อง สิไปเซเว่นพอดีนะครับมื้อนี้ ไปเซเว่นนะครับ พี่น้อง โอ้ นกเป็ดพี่น้อง มันก็ตัวใหญ่ ส่ำเป็ดกาบบ้านเฮาวันนี้ครับ โอ้ ใหญ่คัก ไปพี่น้อง เบิ่งลุงกินน้ำพี่น้อง ไปชมวิวนะครับเนาะ มันสั่นแน่ก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง สิซื้อยากันยุงพี่น้อง โอ้ย ขี่จักรยาน โอ้ย สั่นแน่ก็อย่าว่าเด้อครับเด้อ โอ น้ำไหลคักพี่น้อง ตกครับ นี่มันลดแล้ว พาพี่น้องชมวิวนะครับ โอ้ โอ้ หน้าหนาวพี่น้อง น้ำในคลองนี่ครับ เป็นน้ำแข็งหมดเด้พี่น้องย่าง ได้เลยครับเป็นน้ำแข็งครับหน้าหนาว ต้องนกเป็ดตัวนั้นพี่น้องลอยล่องล่องไป ไปจะไป ยังเป็นลอยไปพี่น้อง <laughs> ลอยไปน้ำ ไปชมวิวพี่น้องโอ้ยผมสิไปเซเว่นพอดีครับยากันยุงซื้อยากันยุงยากันยุง หมดพี่น้องยุงหลายหน้าร้อนหน้าหนาวจักมันไปไสบัด บ่ว่ายุงบ่ว่าแมงวัน จักกันไปลี้อยู่ไส ชมวิวยามมื้อแลงพี่น้อง หน้าร้อนนี่ สองทุ่มครึ่งครับมืดพอดีอันนี้ทุ่มครึ่งนี่พี่น้องโอ้รถไฟแล่นรวยๆอยู่ มันไกลพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็น ไป เซเว่นพี่น้อง ภาพสั่นแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อครับ FC ทั้งหลาย <laughs> FC สุผู้สุคน แล้วพี่น้องฮอดแล้วเซเว่น เดี๋ยวสิจอดจักรยานในฝั่งนี้นะครับขอข้ามไปฝั่งพุ่นพี่น้อง เอายานพาหนะมาจักรยานครับจอดไปฝั่งนี้พี่น้อง จอดไปฝั่งนี้นะครับ ข้ามไปฝั่งพุ่นเนาะครับ เซเว่นก็คือกันกับบ้านเฮานะพี่น้องอยู่ประเทศใดก็คือกันหมดครับเซเว่น ข้างหน้าฝั่งตรงข้ามพี่น้องเซเว่นน้อย ข้างบนก็วิวงามอยู่เด้อครับ ซื้อประภาพี่น้อง มันเป็นห้างบ่ผมว่า ผมมาอยู่5 ปีบ่เคยมาจักเที่ยผมจะผ่านอยู่พี่น้อง เซเว่น ว่าสิบ่ซื้อหรอกพี่น้องยุงหลายคักโอ้ย จอดอยู่แต่หน้าประตูนี่ยุงก็ได้ บินปึ้งปังปึ้งปังอยู่ บ่ซื้อก็บ่ได้พี่น้อง เที่ยวต่อไปข้ามไปซื้อยากันยุง นะครับ ไปเที่ยวแล้วพี่น้อง ซื้อยากันยุงเซเว่นครับ มาเด้อพี่น้อง เจ้า จะปล่อยไทยครับเดี๋ยวจักน้อยผมออกมาแล้วค่อยไปชมวิวนะครับเนาะ พี่น้อง ซื้อ ยากันยุงแป๊บ ไป ต่อนะครับ ออกมาจากเซเว่นแล้วพี่น้อง นะครับพี่น้องชมวิวนะครับเนาะ ชมวิวครับชมวิว ชมวิวทางกลับบ้านเฮาบัดนี้พี่น้อง จะ2 ทุ่มแล้วนี่พี่น้องบรรยากาศจะ2 ทุ่มแล้วครับ โอ้2 ทุ่มแล้ว พี่น้อง ป้ายรถเมล์บ้านเขาเจ้าครับ สิมีเวลาบอกพร้อมเลยพี่น้อง รถคันใดคันใดมาจากนาทีนาทีนี่ อีก5 นาทีถึงอีก15 นาทีถึงนะครับเขาสิบอกเลยครับ คือ แตกต่างหลายกับบ้านเฮาพี่น้อง แตกต่างกันหลาย คันสายนั่นสายนี้สิมาจังซี่ถึงเวลาจักโมงจักโมงจักนาทีนาทีนี่ คือผู้ใดเข้าห้องน้ำ ห้องในนี่ อีก15 นาที ทันครับทำธุรกิจกินข้าวกินน้ำทันเพราะเขาสิไปสายใดเวลาเท่าใดเขาจะบอกเป๊ะๆเลยพี่น้อง ดีฮักว่ะ บ้านเขาเจ้า รถสายนั้นสายนี้มาถึงเวลาจักโมงจักโมง จักนาทีถึง เป๊ะเลยพี่น้องป้ายรถเมล์เขาเจ้า อีก15นาทีก็คือ15นาทีเลยครับ อีก20นาทีก็20นาที คือเฮาสิทำภารกิจอิหยังนี่คือเฮา ทำได้ครับ ทันน่ะนะพี่น้องโอ้เข้าห้องน้ำก่อนนะอีก20นาทีรถเมล์สายนี้มาถึงจังซี่ก็ ทันครับบ้านเฮานี่ยืนท่าอยู่จักยักสิมายามใด อยู่นี่นี่เวลานี่เป๊ะๆเลยพี่น้อง อีก10นาทีก็10นาทีครับ ถึงพี่น้อง ดีคัก บ้านเขาเจ้า อยู่ยามมื้อแลงพี่น้อง นี่ สี่แยกใหญ่ครับ เลี้ยวไปทางพี่พี่น้องเป็นทางรถเมล์ไป ไปเส้นนี้ก็สิไปตลาดจุมบูพี่น้อง นี่ละทาง เส้นเวียดนามอยู่ตรงไปนี่แหละครับ ตรงไป ประมาณ5นาทีก็ฮอดคันปั่นจักรยานไปหาเราพี่น้อง5นาทีก็ถึงครับ ปั่นจักรยานไปหาเราเวียดนาม มื้อใดว่างหยุดจักเต็มมื้อวันเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมเราอยู่ เวียดนาม อันพุ่นนี่มัน รถไฟพี่น้อง ข้างบน เป็นเคนของขาวๆอยู่ครับ นั่นรางรถไฟ รางรถไฟ ไอ ไป นี่ ครับ ไปทางนี้ก็สิ นงหยอกพี่น้องเขาสถานีรถไฟนงหยอก ยากจูครับ นงหยอกยางจูนะครับ ตรงไปนี่ ภูเขางามคักพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง ไปครับ กลับบ้านเฮาบัดนี้พี่น้องพุ่นตะเวน สิตกดินแนวแดง2 ทุ่มเลยพี่น้อง นี่แหละครับ2 ทุ่มเกาหลีพี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> ขี่ตะเวนแดงจึ่งๆ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง เกือบ3 ทุ่มครับ ประมาณ2 ทุ่ม 40นี่มืดตึ๊บไปมืด อันนี้2 ทุ่มนี่พี่น้อง2 ทุ่มนี่ก็เห็นขีดตะเวน ครับคลองน้ำโอ้ นกกระหลายพี่น้องสัตว์หลายบ้านเนี่ย หน้าหนาวนี่พี่น้องเอ้ยหิมะเต็มหมดนี่คลองน้ำนี่บ่มีสิทธิ์ที่จะไหลเลยครับมีน้ำก็สร้างไหลบ่ได้พี่น้องเป็นน้ำแข็ง หนาวคัก หน้าหนาวก็หนาวหลาย หน้าร้อนก็ร้อนหลายประเทศเกาหลีนี่พี่น้อง โอ้ ไปครับ ไปเรื่อยๆพี่น้อง ชมวิวไปเรื่อยๆ มีแต่เย็นแดงครึ่งๆงามขนาดพี่น้อง ผมมาอยู่ตะกี้ ใหม่ๆพี่น้องเป็นป่าเบิดที่แถวนี้นะ ภายใน5 ปีนะโอ้เจริญเร็วขนาด แป๊บเดียวสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นแล้วเนาะ โอ้ เอาจังไดกัด เดี๋ยวเสียเบิ่ง ต่อไปเนาะพี่น้อง